สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผมเดอะมูนแล้ววันนี้เราก็มาต่อกันนะครับกับคอมิกเรื่อง The Walking Dead เล่มที่ 20 เล่มนี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆน้องๆไปรับชมรับฟังกันได้เลย ตอนที่ 96 พอเห็นสภาพเลือดท่วมตัวของริกก็เลยถามว่าเขาน่ะฆ่าอีธานใช่ไหม เขาก็เลยบอกไปว่าอีธานน่ะพยายามจะฆ่าเกโกรี่และจะให้เขาทำยังไง พอได้ยินอย่างนั้นเนี่ยก็เลยบอกให้เขาใจเย็นลงก่อน และก็ฟังคำอธิบาย แต่ว่าในตอนนั้นเองก็มีชายสองคนน่ะตั้งท่าจะเข้ามาทำร้ายเขาพร้อมกับบอกให้วางปืนลงทำให้เขายกปืนเข้ามาขู่พร้อมกับบอกว่าเขาจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด พอเห็นว่าเรื่องเนี่ยกำลังจะไปกันใหญ่ก็เลยบอกให้ทุกคนน่ะอยู่ในความสงบ ซึ่งนั่นน่ะก็ได้ผล จากนั้นชายคนหนึ่งเนี่ยก็บอกว่าเขาต้องพาเกโกรี่น่ะไปทำแผลในพื้นที่ที่มันปลอดเชื้อ ริกเนี่ยก็เลยเข้าไปถามว่าเขาจะช่วยอะไรได้บ้าง แต่พอเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ต้องทำอะไร เพราะว่าเขาน่ะทำมามากพอแล้ว ระหว่างที่คนอื่นเนี่ยช่วยกันแบกร่างของเกโกรี่เข้าไปข้างใน แอนเดรียเนี่ยก็เข้ามาถามว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ ซึ่งพอเนี่ยก็บอกว่ามันจะเกิดเรื่องอย่างนี้อยู่ประจำ ริกเนี่ยก็เลยถามว่านีแกนเนี่ยคือใคร และเกี่ยวอะไรกับคริสตัน พ่อเนี่ยก็เลยเงียบไปพักหนึ่งก่อนจะบอกว่าเขาจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง พ่อเนี่ยก็พากลุ่มของริกเข้าไปในโรงแรม และก็เริ่มเล่าว่าหมู่บ้านของเขามีศัตรูอยู่กลุ่มหนึ่งที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มผู้กอบกู้ เป็นกลุ่มที่มีความอันตรายสูงมาก และก็มีผู้นำที่แข็งแกร่งที่มีชื่อว่านีแกน และเพราะว่าเกเกอรี่เนี่ยเป็นผู้นำของเขา และก็ไม่ชอบการเผชิญหน้าเมื่อถูกผู้กอบกู้เนี่ยเข้ามาข่มขู่เลยยอมทำข้อตกลงไป ซึ่งข้อตกลงที่ว่าเนี่ยก็คือพวกเขาจะต้องส่งอาหาร และก็ทุกอย่างที่มีให้กับกลุ่มคนพวกนั้น และกับการที่ผู้กอบกู้จะจัดการกับพวก walker ไม่ให้เข้ามาใกล้ และอย่างหนึ่งก็คือผู้กอบกู้ได้ฆ่าคนไปหลายพันแล้วทำให้พวกเขาน่ะเลือกทางนี้กัน แม้มันจะเป็นเรื่องที่ไร้สาระมากก็ตามพอได้ฟังอย่างนั้นแอนเดรียเนี่ยก็สรุปได้ว่ากลุ่มของพอน่ะยอมส่งเสบียงให้กับกลุ่มคนที่คาดว่าน่าจะเป็นตัวอันตรายจนทำให้ตัวเองน่ะขาดแคลนอาหาร ซึ่งพอน่ะก็ยอมรับในเรื่องนั้น เพราะว่าถ้าเขาไม่ทำตามคนที่พวกเขาส่งไปเพื่อแลกเป็นสินค้าก็จะถูกทำร้ายกลับมา มีครั้งหนึ่งที่เขาน่ะเคยตามผู้กอบกู้ไปแต่ว่าก็ถูกจับได้ แต่ว่าก็นับเป็นโชคดีที่สามารถหนีมาได้ แต่ว่าจริงๆแล้วพวกเขาน่ะไม่ได้ถือว่าขาดแคลนอาหาร เพียงแค่เจอปัญหาบางอย่างเท่านั้น และจังหวะนั้นเขาน่ะก็พูดขึ้นมาว่าถ้าพวกเขาช่วยจัดการผู้กอบกู้ให้ พอจะยอมส่งเสบียงให้กับพวกเขาแทนได้ไหม ซึ่งริกเนี่ยก็เสริมขึ้นมาว่าเขาน่ะไม่ต้องการอาหารมาก แค่มันน่ะเพียงพอสำหรับคนของเขาก็พอ พอเนี่ยก็ได้รับข้อเสนอนั้นไว้ทันที ช่วงเย็นของวันนั้นทุกคนต่างก็มารวมตัวกันเพื่อจะเผาศพของอีธาน แต่ว่าในตอนนั้นเองซามูลเนี่ยก็มาชกหน้าริกพร้อมกับถามว่าทำไมเขาถึงยังอยู่นี่ เมื่อเห็นอย่างนั้นพอเนี่ยก็เลยเข้าไปห้ามไว้พร้อมกับบอกว่าสิ่งที่อีธานทำเนี่ยคือพยายามจะฆ่าริก และริกเนี่ยก็แค่ป้องกันตัว อีกอย่างหนึ่งสิ่งที่อีธานกลับมาเพื่อจะมาทำร้ายเขาน่ะก็เป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าอีธานสมควรตาย ว่าแล้วเนี่ยก็พยุงริกเดินออกไป เช้าวันต่อมาริกเนี่ยก็เดินทางมาหาเกลนที่นั่งอยู่หน้าประตูบ้านซึ่งเกลนเนี่ยก็ถามเกี่ยวกับแผลบนใบหน้าเขาเนี่ยก็เลยเล่าถึงเรื่องเมื่อคืนให้ฟังจากนั้นเกลนเนี่ยก็บอกว่าเขาชอบที่นี่มากถึงแม้ว่าบ้านจากรถบรรทุกจะไม่ดีเท่ากับบ้านจริงๆแต่มันก็มีหลายอย่างที่ดีกว่าและที่สำคัญพวกเขาเนี่ยก็สามารถสร้างมันให้ดีได้ขึ้นอีกซึ่งก็ดูเหมือนว่าริกเนี่ยจะเห็นด้วยและก็ในตอนนั้นแอนเดรียเนี่ยก็เดินเข้ามาพร้อมกับถามว่ากำลังคุยเรื่องอะไรกันซึ่งริกเนี่ยก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรมากเพียงแค่กำลังยืนชมวิวอยู่วันแล้วก็เข้าไปกอดแล้วก็หอมแก้มเธอหนึ่งครั้งซึ่งมันก็ทำให้เธอเนี่ยนิ่งไปพักหนึ่งเพราะไม่คิดว่าเขาจะทำจากนั้นชายคนหนึ่งเนี่ยก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าเกกอรี่ต้องการคุยด้วยเขาก็เลยเข้าไปหาเกกอรี่ซึ่งพอเห็นเกกอรี่เขาเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้เขารู้สึกเจ็บปวดมากแล้วก็ถูกจับบิดเป็นเกลียวและก็ยังถามริกต่อว่าเคยเจอประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมริกเนี่ยก็บอกว่าเขาเคยถูกยิง2ครั้งและก็ยังเสียมือไปข้างหนึ่งเมื่อเห็นอย่างนั้นเกกอรี่เนี่ยก็พยักหน้ารับรู้จากนั้นก็พูดขึ้นมาว่าพอนะบอกว่าริกมีวิธีจัดการกับกลุ่มของนีแกนซึ่งเขาจะขอบคุณมากถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆริกเนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้เขาเองเนี่ยก็เหลือของอยู่น้อยและก็ไม่ได้มีเสบียงอาหารอยู่เลยก็เลยเป็นไปไม่ได้ในการจะมอบอาวุธให้ซึ่งพอคิดว่าอาวุธที่ให้มานั้นอาจตกไปอยู่ในมือของคนชั่วมันก็ยิ่งทำให้ทำใจยากเข้าไปอีกเกเกอรี่เนี่ยก็เลยเล่าว่าที่ผ่านมานีแกนและก็พวกเป็นเหมือนกับเสี้ยนหนามที่คอยทิ่มแทงพวกเขาแต่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะเอาชีวิตรอดออกมาได้แถมก็ยังดูเหมือนว่ามันจะแย่ลงไปเรื่อยๆริกเนี่ยก็เลยบอกว่าคนของเขาเคยอาศัยข้างทางมาเป็นปีซึ่งก็ทำให้เขารู้วิธีจัดการกับคนพวกนั้นพอได้ยินอย่างนั้นเกเกอรี่ก็ยิ้มขึ้นมาด้วยความดีใจและก็ถามว่าริกเนี่ยจะช่วยพวกเขาใช่ไหมซึ่งริกเนี่ยก็บอกว่านั่นเนี่ยคือทางเลือกทางเดียวที่เกเกอรี่น่ะต้องตัดสินใจเพราะพวกเขามีเสบียงไม่พอและถ้าเขานำมันกลับไปด้วยอาจทำให้คนในกลุ่มของเขาน่ะเต็มใจในการจะช่วยก็ได้หลังจากตกลงกันเสร็จกลุ่มของริกเนี่ยก็ช่วยกันขนอาหารขึ้นรถโดยที่มีพอเนี่ยช่วยอีกแรงซึ่งระหว่างนั้นพอเนี่ยก็บอกว่าเขาดีใจอย่างมากที่ริกดูจะเชื่อใจพวกเขามากขึ้นริกเนี่ยก็เลยบอกว่ามันน่ะไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะยอมรับเรื่องนั้นแต่ว่าเขาก็ให้สัญญาว่าหากนีแกนน่ะมาก่อความวุ่นวายในกลุ่มเขาจะเป็นคนช่วยอย่างเต็มที่พอได้ยินอย่างนั้นมิเชลเนี่ยก็ถามว่าริกสัญญาว่าจะเข้าต่อสู้ร่วมกับหมู่บ้านนี้ใช่ไหมเขาเนี่ยก็เลยบอกว่ามันอาจจะไม่เกิดขึ้นตอนนี้เพราะต้องกลับไปเกลี้ยกล่อมคนอื่นก่อนพอได้ยินอย่างนั้นมิเชลเนี่ยก็เงียบไปหลังจากทุกอย่างเนี่ยเรียบร้อยพอเนี่ยก็ขอตัวกลับเข้าหมู่บ้านโดยบอกว่าจะรอริกติดต่อมาทั้งสองคนเนี่ยก็จับมือกันเพื่อจะยืนยันในคำพูดก่อนที่พอเนี่ยจะเดินออกไปซึ่งทันทีที่พอเนี่ยพ้นระยะได้มิเชลเนี่ยก็ถามริกว่ามั่นใจแล้วใช่ไหมที่จะทำแบบนั้นเขาก็เลยถามกลับไปว่ามันมีปัญหายังไงซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าที่นี่เป็นเหมือนกับหมู่บ้านเพี้ยนๆโดยที่ไม่ได้มีอะไรดีเลยชาวบ้านก็พากันยืนนิ่งในตอนที่ผู้นำน่ะโดนทำร้ายและก็ยังเชิดชูฆาตกรด้วยแอนเดรียเนี่ยก็เลยแทรกขึ้นมาว่าคนพวกนั้นน่ะยืนนิ่งด้วยความตกใจซึ่งในความคิดของเธอคนพวกนั้นน่ะน่าสงสารมากกว่าจากนั้นริกเนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าที่ผ่านมาเขาน่ะถามตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมเขาต้องกลายเป็นผู้นำโดยที่มีใครหลายคนเนี่ยคอย support ให้เขายืนอยู่ในจุดนี้ซึ่งบางที่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่ะเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อนแต่ว่าเขาก็คิดว่ามันน่ะตลกเกินไปที่สาเหตุมาจากส่วนนั้นเพราะความจริงแล้วเขาไม่ใช่คนดีอะไรขนาดนั้นแต่ว่าสุดท้ายเขาเนี่ยก็หาคำตอบให้ตัวเองได้นั่นก็คือการที่เขามองเห็นอะไรที่ต่างออกไปจากคนอื่นที่มองไม่เห็นอย่างเช่นบนภูเขาแห่งนี้เกลนอาจจะมองเห็นความน่ารักแอนเดรียมองเห็นบางอย่างที่มันน่าเยาะเย้ยส่วนมิเชลน่ะมองเห็นความหวาดกลัวของผู้คนแต่สิ่งที่เขาเห็นนั้นไม่ใช่แบบนั้นเขาเห็นรากฐานที่มั่นคงแข็งแรงแม้มันจะไม่สมบูรณ์ 100% คนในหมู่บ้านน่ะไม่ได้มีประสบการณ์นอกกำแพงแต่ถึงแบบนั้นพวกเขาเนี่ยก็ยังมีชีวิตอยู่พวกเขามีกันเกือบ200คน ซึ่งสำหรับเขาแล้วก็เชื่อว่านั่นจะกลายเป็นกองทัพเล็กๆได้และเพราะอย่างนั้นเขาก็เลยเชื่อว่าที่นี่น่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่โลกใบนี้จะเปลี่ยนแปลงได้เขามองเห็นภาพของทุกคนกลับมาใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขโดยที่ไม่ต้องเอาตัวรอดซึ่งนั่นก็หมายความว่ามันคือการเริ่มต้นที่ดีตอนที่ 97 ฟอร์ดแล้วก็คนในหมู่บ้านไปรวมตัวกันที่โบสถ์เพื่อสวดภาวนาให้กับกลุ่มคนที่ออกไปข้างนอกให้ปลอดภัยโดยมีการพูดถึงเขาที่หายตัวไปด้วยซึ่งหลังจากที่ออกมาจากโบสถ์ฟอร์ดก็บอกแม็กกี้ว่าเขาน่าจะไปกับริกแล้วแต่แม้จะเป็นอย่างนั้นเธอก็รู้สึกผิดที่ดูแลเขาไม่ดีเขาก็เลยบอกอีกว่าเขาไม่ใช่คนที่อยู่เฉยๆถ้าไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นมันก็เลยไม่ใช่ความผิดของเธอเลยแน่นอนว่าเธอเองก็รู้เรื่องนั้นดีและก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นมาแต่กลับมีอาการเหมือนกับคนจะอ้วกจนเขาต้องเข้าไปถามด้วยความเป็นห่วงแต่ว่าเธอก็บอกว่าเธอน่ะสบายดีเพียงแค่มีปัญหาในเรื่องกระเพาะเล็กน้อยจากนั้นก็ขอตัวกลับบ้านไปต่อมาฟอร์ดก็ไปที่บ้านของยูจีนเพราะเห็นว่ายูจีนไม่ได้ไปที่โบสถ์วันนี้ทั้งๆที่ปกติแล้วจะมีความเชื่อเรื่องนี้มากซึ่งยูจีนก็บอกว่าช่วงนี้ยุ่งมากเพราะว่าต้องการผลิตกระสุนเพิ่มซึ่งฟอร์ดก็เห็นด้วยว่าควรเตรียมความพร้อมไว้จากนั้นก็ถามว่าชิต้ามีความสุขดีไหมซึ่งยูจีนก็บอกว่าเธอยังปกติดีอยู่และมันก็คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับฟอร์ดที่เธอดูจะมีความสุขมากในตอนที่ไม่ได้อยู่กับเขาพอได้ยินอย่างนั้นฟอร์ดก็เดินออกไปเมื่อประตูปิดลงชีต้าก็ออกมาพร้อมกับถามยูจีนว่าทำไมถึงพูดอย่างนั้นทั้งที่เธอกับเขาไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันเลยเขาก็เลยขอโทษและก็บอกว่าจะมายุ่งกับฟอร์ดอีกแล้วต่อมาฟอร์ดก็ไปที่ประตูทางเข้าหมู่บ้านแล้วก็เห็นว่าแดนน่ะยังคงอยู่ที่นั่นท่านก็ยังพูดคุยเกี่ยวกับความปลอดภัยของหมู่บ้านตอนนี้รวมถึงกำลังเดาว่าพวกริกจะกลับมาเมื่อไหร่ซึ่งพวกเขาต่างก็เห็นตรงกันว่าน่าจะไม่เกิน2วันนี้ทางฝั่งกลุ่มของริกเนี่ยก็เดินทางกลับซึ่งก็คาดว่านายต้องใช้เวลาอยู่บนรถเกือบทั้งวันกว่าจะไปถึงหมู่บ้านแต่ว่าระหว่างทางพวกเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ใกล้เข้ามาซึ่งไม่นานจากนั้นก็มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งขี่จักรยานยนต์เข้ามาขวางทางพวกเขาไว้เห็นอย่างนั้นริกเนี่ยก็ลงมาจากรถโดยที่ไม่ลืมฝากเลนคอยดูแลเขาให้เมื่อลงไปได้กลุ่มคนพวกนั้นเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาคือนีแกนและสิ่งที่ต้องการในตอนนี้ก็คืออะไรก็ตามที่พวกริกมีซึ่งริกเนี่ยก็ถามกลับไปว่านีแกนเป็นใครและทำไมเขาต้องทำตามหนึ่งในนั้นเนี่ยก็บอกว่าพวกเขาทุกคนก็คือคนของนีแกนและคำพูดของนีแกนก็คือเหมือนกับคำสั่งของพระเจ้าพอได้ยินอย่างนั้นริกเนี่ยก็บอกไปว่าจะยอมมอบของให้ทั้งหมดและจากนั้นเนี่ยก็เรียกแอนเดรียซึ่งทันทีที่เปล่งเสียงกระสุนเนี่ยก็พุ่งทะลุหัวของชายคนหนึ่งไปตามโดยมิเชลที่ออกมาจากรถและก็จัดการคนที่เหลือสุดท้ายก็เหลือเพียงแค่คนเดียวซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกว่านีแกนจะต้องไม่ชอบสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างแน่นอนแต่ว่าริกเนี่ยก็ไม่สนใจข้อเสนอนั้นเลยแม้แต่น้อยจากนั้นก็ฝากข้อความไปถึงนีแกนว่าตอนนี้เขาจะเข้ามาช่วยเหลือหมู่บ้านฮิลท็อปโดยแลกกับอาหารครึ่งหนึ่งเหมือนกับที่นีแกนเสนอไปก่อนหน้านี้ซึ่งพอได้รับข้อความชายคนนั้นก็ขับรถออกไปทันทีจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้งหนึ่งเพราะเห็นว่าฝูงวอลเกอร์เนี่ยใกล้เข้ามาแล้วอีกด้านหนึ่งฟอร์ดแดนและก็ฮอลลี่เนี่ยก็ได้ออกมานอกกำแพงเพื่อจัดการกับวอลเกอร์ที่เข้ามาใกล้เมื่อจัดการจนหมดพวกเขาเนี่ยก็ตั้งใจจะกลับไปที่หมู่บ้านแต่ว่าในตอนนั้นรถบ้านเนี่ยก็ขับเข้ามาพวกเขาเนี่ยก็เลยรีบเปิดประตูให้ทันทีเมื่อมาถึงริกเนี่ยก็ขอแรงทุกคนในการขนของออกมาจากรถซึ่งเขาเนี่ยก็ได้บอกฟอร์ดว่าจะมีการจัดประชุมขึ้นเพื่อจะเล่าเรื่องที่เขาเจอมาให้ได้รู้และก็ในตอนนั้นเองแม็กกี้เนี่ยก็วิ่งเข้ามาหาเกลนด้วยความคิดถึงและเธอเนี่ยก็ได้บอกกับเขาไปว่าเธอเนี่ยกำลังท้องพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ดีใจจนกอดเธอไว้แน่นช่วงเย็นของวันนั้นริกก็เรียกทุกคนมาประชุมและก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟังโดยเขาต้องบอกว่าชาวฮิลท็อปจะจัดการเรื่องอาหารให้ จากพวกเขาช่วยจัดการภัยคุกคามจากคนกลุ่มอื่นให้ ซึ่งสำหรับเขาแล้วมันก็เป็นข้อเสนอที่ดี แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องหยิบอาวุธขึ้นมาต่อสู้ เพียงแค่คอย support แรงงานบางอย่างก็พอ ว่าแล้วเนี่ยก็ถามขึ้นมาว่ามีใครน่ะมีความเห็นอื่นหรือเปล่า หรือไม่เห็นด้วยบ้างไหม ซึ่งก็ไม่ได้มีใครน่ะแสดงตัวออกมาเลยทำให้ได้ข้อสรุปว่าพวกเขาจะช่วยชาวฮิลท็อปตามที่ตกลงกันไว้ หลังจากจบการประชุมแอนเดรียเนี่ยก็ไปที่บ้านของริกเพื่อจะพูดคุยเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของพวกเขา ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกไปว่าเขาคิดดูแล้วว่าชีวิตคนเราไม่ควรจะมืดมนขนาดนั้น ดังนั้นเขาก็เลยอยากจะเริ่มต้นใหม่กับเธอดู ซึ่งเธอเนี่ยก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน วันต่อมาฟอร์ดกับยูจีนก็เดินทางเข้าไปในเมืองเพื่อจะหาซากกระสุนปืนเพื่อนำมาผลิตใหม่ นั่นก็เพราะว่าเขาตกลงกันไว้แล้วว่าถ้าหากริกกลับมาจะเริ่มดำเนินการทันที พวกเขาเนี่ยก็เดินไปเรื่อยๆ โดยที่ไม่รู้เลยว่ามีกลุ่มคนกำลังเฝ้ามองพวกเขาอยู่ ตอนที่ 98 ฟอร์ดและก็ยูจีนเนี่ยก็ยังคงเดินทางต่อไป โดยระหว่างนั้นก็พูดคุยกันไปพลาง แต่ว่าในตอนนั้นก็มีลูกดอกแทงที่ลูกตาของฟอร์ดไป พอเห็นอย่างนั้นยูจีนเนี่ยถึงกับร้องไห้ออกมา และก็ยังคงพยายามจะไปหยิบปืนของฟอร์ดที่หลุดมือไป แต่ว่าก่อนจะหยิบมันขึ้นมาเจ้าของลูกดอกเนี่ยก็ปรากฏตัวขึ้นมา พร้อมกับบอกให้เขาเนี่ยอยู่นิ่งๆ จากนั้นชายคนนั้นเนี่ยก็บอกยูจีนอีกว่าการที่กลุ่มของยูจีนเนี่ยฆ่าลูกน้องของเขา มันก็เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาเนี่ยจะไม่ตามมา ซึ่งจากนั้นชายคนเนี่ยก็บอกว่าไม่มีทางที่ยูจีนเนี่ยจะเป็นผู้นำของกลุ่มได้ อีกด้านหนึ่งเขาเนี่ยก็เปิดประตูเข้าไป แล้วก็เห็นว่าริกเนี่ยกำลังนอนอยู่กับแอนเดรีย ซึ่งเขาเนี่ยก็ไม่ตกใจอะไรมากมาย เพราะว่าพอจะรู้อยู่แล้ว พี่กับสองคนนั้นที่ดูเหมือนจะทำอะไรไม่ถูก ริกเนี่ยก็ใส่เสื้อผ้าแล้วก็พาเขาออกมาจากห้องเพื่อใช้ความเป็นส่วนตัวกับแอนเดรีย แต่ว่าในตอนนั้นเองเสียงปืนเนี่ยก็ดังขึ้นมา เขาเนี่ยก็เลยบอกให้เขาอยู่ในบ้านก่อนจะวิ่งออกไป ไม่นานเนี่ยก็มาถึงหน้าประตูแล้วก็เห็นว่ามีชายคนหนึ่งจับตัวยูจีนไว้ โดยที่ด้านหลังก็มีคนกลุ่มใหญ่ยืนอยู่ ริกเนี่ยก็เลยถามไปว่าคนพวกนั้นเป็นใคร และมาจากไหน ซึ่งฝ่ายนั้นก็ตอบกลับมาว่าเขาเป็นใครนั้นไม่สำคัญหรอก แต่ว่าริกเนี่ยต้องเปิดประตู และพวกเขาทุกคนจะเข้าไป พอได้ยินอย่างนั้นนะริกก็รู้ทันทีว่าเนี่ยจะเป็นคนของนีแกน ดีไม่ดีคนที่อยู่ตรงหน้าตอนนี้อาจจะเป็นนีแกนก็ได้ และเพราะอย่างนั้นริกเนี่ยก็เลยไม่ได้กลัวอะไร และก็ไม่คิดจะเปิดประตูให้แม้แต่น้อย ในตอนนั้นเองยูจีนเนี่ยก็พุ่งเข้ามากัดชายคนนั้น ก่อนที่ความวุ่นวายมันจะเกิดขึ้น ลูกน้องของนีแกนเนี่ยก็เลยเข้าไปช่วยจับยูจีนออก แต่ว่ากลับถูกริกเนี่ยฆ่าตาย การต่อสู้เนี่ยก็เริ่มจากจุดนั้น แต่ฝ่ายริกเนี่ยก็ได้เปรียบ เพราะมีแอนเดรียที่คอยจัดการให้จากจุดที่อยู่สูง และก็ห่างออกไป เมื่อรู้ตัวว่าสู้ไม่ได้กลุ่มของนีแกนเนี่ยก็ถอยออกไป แต่พอเห็นอย่างนั้นริกเนี่ยก็ตามไปด้วย ซึ่งก็มีแอนเดรียเนี่ยไปด้วยอีกคนหนึ่ง แต่ก่อนจะออกไปเขาเนี่ยก็ได้บอกให้คนนำยูจีนเนี่ยเข้าไปข้างใน และเขาจะไปตามหาฟอร์ดให้เจอ แต่ไปได้ไม่นานแอนเดรียเนี่ยก็ชี้เขาเห็นว่าฟอร์ดกำลังถูกพวก walker เนี่ยรุมฉีกกินอยู่ แต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่ได้หยุดช่วย เพราะว่าเป้าหมายตอนนี้ของเขาก็คือจัดการกลุ่มของนีแกนให้หมด แต่พอตามไปเรื่อยๆก็มีอุปสรรคเพิ่มมากขึ้น ซึ่งก็คือฝูง walker ที่ตามเสียงปืนเข้ามา ตอนแรกแอนเดรียเนี่ยก็ใช้ปืนจัดการพวกมัน แต่ว่าริกเนี่ยก็ห้ามไว้ เพราะไม่ควรจะเสียกระสุนไปฟรีๆ หลังจากพยายามจะฝ่าเข้าไป ไม่นานพวกเขาเนี่ยก็เริ่มถอดใจ เพราะมันมีมากเกินไป สุดท้ายพวกเขาเนี่ยก็ต้องถอยออกมา แต่ถึงอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ยังช่วยฟอร์ดกลับมา เพราะว่าเขารับไม่ได้ในการจะทิ้งฟอร์ดไว้อย่างนั้น ซึ่งพอเกลนเห็นอย่างนั้นเขาเนี่ยก็เข้าไปช่วยทันที เมื่อกลับเข้าไปในกำแพงได้ริกเนี่ยก็ยังคงยืนมองประตูทางเข้าอยู่แบบนั้น ซึ่งแอนเดรียเนี่ยก็ถามเขาว่าพวกเขาทำอะไรได้บ้างในตอนนี้ เขาเนี่ยก็เลยบอกไปว่าเขาเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกัน ตอนที่ 99 ริกเนี่ยเก็บตัวในบ้านหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดเมื่อเห็นอย่างนั้นแอนเดรียเนี่ยก็เลยเข้าไปหาเขาพร้อมกับถามว่าจะเอาไงต่อไป ซึ่งเขาเนี่ยก็บอกว่าเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่รู้ว่าคนพวกนั้นจะไปที่ไหน และวางแผนทำอะไรอยู่ เขารู้เพียงแค่ว่าไม่อยากจะให้ทุกคนน่ะกลับไปเป็นเหมือนกับที่ผ่านมา พอได้ยินอย่างนั้นเธอเนี่ยก็เลยเข้าไปกอดเขาไว้พร้อมกับถามว่าเธอสามารถอยู่กับเขาคืนนี้ได้ไหม ซึ่งเขาเนี่ยก็ยินดี ทั้งคู่เนี่ยก็เลยกอดกันอยู่แบบนั้นจนไม่ทันสังเกตว่าเขาเนี่ยเดินเข้ามาเห็น และก็เดินออกไปแล้ว ในขณะเดียวกันเกลนก็บอกกับแม็กกี้ว่าเขาต้องย้ายไปอยู่ที่ฮิลท็อป พอได้ยินอย่างนั้นเธอก็ให้โซเฟียไปรอที่ห้องนั่งเล่น จากนั้นก็บอกกับเขาไปว่าข้างนอกอันตรายมาก เพราะไม่รู้ว่าคนพวกนั้นจะกลับมาตอนไหน หรือวางแผนอะไรกันอยู่ ดังนั้นการเดินทางในตอนนี้ยังไม่ปลอดภัย และริกเนี่ยก็ยังไม่ได้มีคำสั่งอะไรออกมา เขาเนี่ยก็เลยบอกว่าสิ่งที่เขาหมายถึงก็คือรีบไปจากที่นี่ก่อนที่คนพวกนั้นจะกลับมา เพราะว่าที่นั่นน่ะปลอดภัยที่สุด และเขาเองเนี่ยก็เป็นห่วงลูกที่อยู่ในท้องของเธอด้วย เธอเนี่ยก็เลยสวนกลับไปว่าเธอเองเนี่ยก็คิดถึงลูกเหมือนกันเมื่อเห็นว่าเธอน่ะโมโหเขาก็บอกให้เธอน่ะใจเย็นลงก่อน พร้อมกับบอกว่าที่ฮิลท็อปน่ะมันปลอดภัยกว่านี้หลายเท่า มันจะดีกว่าถ้าพวกเขาน่ะไปสร้างครอบครัวที่นั่น ว่าแล้วนะก็เข้าไปกอดเธอไว้ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยขึ้นมา อีกด้านหนึ่งชีต้าเนี่ยก็ยังคงร้องไห้อยู่หลังจากที่รู้ว่าฟอร์ดตายแล้ว แต่ก็ยังนับเป็นโชคดีที่ยูจีนเนี่ยคอยปลอบใจเธอ ถึงแม้เขาจะกลายเป็นอีกคนที่น่าสงสาร จากรักข้างเดียวก็ตาม แต่ว่าอย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ข้างๆเธอ เหมือนกับอย่างที่เขาทำในตอนนี้ เช้าวันต่อมาพิธีศพของฟอร์ดก็ถูกจัดขึ้น ซึ่งหลังจากจบงานฮอลลี่ก็ยังคงนั่งร้องไห้อยู่ข้างศพของเขาจนกระทั่งชีต้าเนี่ยเดินเข้ามาทัก แต่ว่าเธอเนี่ยกลับอารมณ์เสียเพราะคิดว่าชีต้าเนี่ยจะเข้ามาเพื่อซ้ำเติมเธอ แต่ว่าเธอเนี่ยกลับคิดผิด เพราะที่ชีต้าเข้ามาก็เพื่อช่วยเธอเนี่ยรู้สึกดีขึ้น เพราะถึงยังไงพวกเธอต่างก็เคยเป็นคนรักของฟอร์ดเหมือนกัน ในขณะเดียวกันแอรอนเนี่ยก็เดินเข้าไปหาริกขณะที่กำลังกลับบ้าน นั่นเนี่ยก็เพื่อถามว่าทำยังไงต่อหลังจากนี้ ซึ่งนั่นก็ทำให้ริกเนี่ยไม่พอใจ เพราะว่าในตอนนี้เขากำลังเศร้า จากการที่เสียเพื่อนที่แข็งแกร่งของเขาไป แอรอนเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยเข้าใจเรื่องนั้น แต่ว่าคนในหมู่บ้านตอนนี้ก็กลัวว่ามันจะเกิดเรื่องแบบเมื่อวานขึ้น ดังนั้นเขาคิดว่าน่าจะมีการจัดประชุม เพื่อจะหาทางออกสำหรับเรื่องนี้ดีกว่า หลังจากนั้นการประชุมเล็กๆเนี่ยก็ถูกจัดขึ้น โดยที่ริกได้บอกกับทุกคนว่าเขาจะพาคนไปที่หมู่บ้านฮิลท็อปเพื่อจะขอความช่วยเหลือด้านต่างๆ และทุกอย่างเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นก่อนที่คนพวกนั้นจะกลับมา ซึ่งเขาเนี่ยก็มั่นใจว่าคนพวกนั้นน่ะคงไม่กลับมาเร็วๆนี้อย่างแน่นอน เนื่องจากสูญเสียกำลังพลไปมาก และเขาก็อยากจะให้คนที่มีฝีมือน่ะตามเข้าไปด้วย แต่พอได้ยินอย่างนั้นมิเชลเนี่ยกลับไม่เห็นด้วย เพราะมันเนี่ยเหมือนกับว่ากำลังปล่อยหมู่บ้านแห่งนี้ไว้กับกำลังรบที่อ่อนแอ ซึ่งริกเนี่ยก็บอกว่านี่คือทางเลือกสุดท้ายเท่านั้น และก็ต้องลงมือก่อนที่พวกนั้นจะกลับมา และก็ในตอนนั้นเองเกลนเนี่ยก็บอกว่าเขาและก็ครอบครัวน่ะต้องการจะไปที่ฮิลท็อปและก็ไม่ต้องการจะกลับมาอีก นั่นก็เพราะว่าเขากำลังมีลูก และที่นั่นเนี่ยก็มีหมอมากพอที่จะดูแลแม็กกี้ได้เป็นอย่างดี ที่บอกแบบนี้ก็เพราะว่าเขาต้องการขอโทษทุกคนที่เขาเลือกเส้นทางนี้ ทางฝั่งของริกเนี่ยก็ส่งเขาเข้านอนตามปกติ แต่ว่าในตอนที่เขาเนี่ยกำลังได้ออกจากห้องไป เขาเนี่ยก็เรียกเขาไว้พร้อมกับขอให้เขาน่ะให้คำสัญญาข้อหนึ่งไว้ นั่นก็คือไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนจะต้องพาเขาไปด้วย เพราะว่าเขาไม่อยากจะห่างจากเขาแม้แต่วินาทีเดียว ซึ่งพอได้ยินคำขอนั้นเขาเนี่ยก็ตกลง ช่วงดึกของคืนเดียวกันฮอลลี่เนี่ยก็มาข้างนอกก่อนจะมาเจอกับมิเชล ซึ่งมิเชลก็คิดว่าฮอลลี่จะเข้ามารับช่วงเฝ้ายามต่อจากเธอ แต่ว่าฮอลลี่เนี่ยกลับบอกว่าเธอเนี่ยมาเพื่อจะจัดการบางอย่าง พอได้ยินอย่างนั้นมิเชลเนี่ยก็เข้าใจ และก็ปล่อยให้เธอเนี่ยไปตามทางของเธอ ในขณะเดียวกันริกเนี่ยก็กำลังพูดคุยกับแอนเดรียสำหรับแผนการในวันพรุ่งนี้ โดยเขาเนี่ยได้บอกว่าจะไปที่ฮิลท็อปโดยที่ไม่ได้มีเธอน่ะไปด้วย แต่ไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากอยู่กับเธอ แต่เป็นเพราะว่าเธอน่ะเป็นคนเดียวที่เขาไว้ใจ และก็สามารถจะปกป้องกำแพงเมืองนี้เอาไว้ได้ ตอนที่ 100 วันต่อมากลุ่มของริกเนี่ยก็เดินทางโดยที่มีเอนเดรียนอยู่เฝ้าหมู่บ้านเพียงคนเดียวเธอมาจะยืนจุดที่สูงที่สุดเพื่อดูแลความปลอดภัยของหมู่บ้านซึ่งไม่นานจากนั้นสเปนเซอร์เนี่ยก็เดินเข้ามาหาและก็ชวนเธอไปพักผ่อนหลังจากที่ยืนอยู่ตรงนี้มานานระหว่างนั้นพวกเขาเนี่ยก็คุยกันเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของเธอและก็ริกซึ่งสเปนเซอร์เนี่ยก็บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่เธอและก็ริกเนี่ยรักกันและเขาเนี่ยก็ทำใจได้บ้างแล้วในขณะเดียวกันกลุ่มของริกเนี่ยกำลังขับรถไปตามเส้นทางซึ่งระหว่างนั้นเขาเนี่ยก็ลุกขึ้นจากที่นั่นเพื่อจะมาพูดคุยกับริกแต่ว่าริกกลับบอกให้เขาไปนั่งที่เดิมเพราะว่าในตอนนี้เขารู้สึกว่ามันน่ะใกล้ถึงจุดที่กลุ่มนีแกนจะโผล่มาแล้วจากนั้นพวกเขาเนี่ยก็ปรึกษากันว่าจะเอาไงต่อดีเพราะว่าตอนนี้ใกล้จะค่ำแล้วและพวกเขาก็คงจะไปถึงหมู่บ้านฮิลท็อปก่อนค่ำแน่สุดท้ายมิเชลเนี่ยก็เสนอพักตั้งแต่ตอนนี้เพราะว่าอย่างน้อยก็มีเวลามากพอในการจะสำรวจพื้นที่รอบๆเพื่อความปลอดภัยและเธอจะเป็นคนเฝ้ากะแรกเองเมื่อตกลงกันได้พวกเขาเนี่ยก็หยุดรถและก็เตรียมความพร้อมสำหรับการตั้งแคมป์ทันทีหลังจากทุกอย่างเรียบร้อยมิเชลเนี่ยก็ขึ้นไปยืนบนหลังรถเพื่อดูแลความปลอดภัยระหว่างนั้นริกเนี่ยก็เดินเข้ามาหาเธอเพื่อจะขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่เธอเนี่ยคอยช่วยเหลือและก็คอยอยู่ข้างเขามาตลอดซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอเต็มใจเพราะที่ผ่านมาที่เธอยังมีชีวิตรอดมาได้ก็เพราะว่าเขาส่วนหนึ่งและมันก็ทำให้เธอมีช่วงเวลาดีๆสำหรับที่ผ่านมาว่าแล้วเนี่ยก็บอกเขาเข้าไปนอนเพราะยังไงก็ต้องเปลี่ยนเวรอยู่แล้วเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปในรถและก็เห็นว่าแม็กกี้เนี่ยยังไม่นอนก็เลยเข้าไปถามว่าเธอเนี่ยกำลังกังวลเรื่องอะไรอยู่ซึ่งเธอเนี่ยก็บอกว่าเธอกำลังคิดว่าจะเป็นยังไงต่อไปเมื่อได้ไปอยู่ที่ฮิลท็อปเธอเห็นภาพเด็กทารกในอ้อมแขนของเธอพอได้ยินอย่างนั้นเขาเนี่ยก็ยิ้มออกมาพร้อมกับบอกว่าเขาเองเนี่ยก็ตื่นเต้นเหมือนกันและก็อยากจะยินดีกับเธอด้วยแถมก็ยังบอกอีกว่าเธอหยุดคิดถึงเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยเพราะว่าเธออยากจะอยู่ต่อไปและก็อยากจะอยู่กับลูกของเธอเร็วๆเมื่อถึงเวลาที่ริกออกมาเปลี่ยนเวรกับมิเชลซึ่งเขาก็ออกมาในตอนที่เธอจัดการกับ walker ตัวหนึ่งพอหันมาเห็นเขาเธอเนี่ยก็บอกว่าตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างปกติเพราะว่าเธอจัดการพวกมันหมดแล้วซึ่งเขาเนี่ยก็รับทราบก่อนจะบอกให้เธอเนี่ยกลับเข้าไปนอนและก็ค่อยมาเจอกันใหม่ตอนเช้าเพื่อเดินทางต่อและจากนั้นริกเนี่ยก็ขึ้นไปบนหลังคารถพอเวลาผ่านไปเขาเนี่ยก็เริ่มสลึมสลือด้วยความง่วงและในตอนนั้นเชือกเส้นหนึ่งก็รัดเข้าที่คอของเขาก่อนถูกกระชากตกลงจากรถไปพร้อมกับที่มีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งปรากฏตัวขึ้นมาโดยหนึ่งในนั้นได้ให้ไม้โทรบอกนีแกนเกี่ยวกับสิ่งที่เจอในวันนี้จากนั้นไม่นานเสียงปืนก็ดังขึ้นและนั่นก็ทำให้มิเชลเกลนและก็คนอื่นรู้สึกตัวก่อนจะออกมาข้างนอกและสิ่งที่พวกเขาเห็นตอนนี้ก็คือกลุ่มคนจำนวนมากที่ล้อมพวกเขาไว้โดยที่มีริกเป็นตัวประกันจากนั้นนีแกนก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเดินเข้ามาหาริกและก็พูดคุยกับริกที่ฆ่าลูกน้องของเขาไปทั้งก็ยังบอกว่าต่อจากนี้ไปกลุ่มของริกก็จะกลายเป็นลูกน้องของเขาและสิ่งที่ต้องทำก็คือการแย่งสิ่งของเครื่องใช้จากหมู่บ้านอื่นมาและก็เอามาให้เขาในครึ่งหนึ่งนั่นก็เพื่อจะให้มีชีวิตรอดต่อไปเมื่อพูดจบเขาก็รอฟังคำตอบจากริกแต่ว่าจนแล้วจนรอดก็ไม่มีเสียงตอบกลับมาเขาก็เลยสั่งให้ลูกน้องจับคนของริกนำมานั่งเรียงกันและก็หยิบไม้เบสบอลที่พันด้วยลวดหนามด้านบนมาจากนั้นก็ชี้ไปที่กลุ่มของริกทีละคนพลางก็พูดว่าจะจัดการใครก่อนเพื่อจะเป็นตัวอย่างดีแต่พอไล่ไปเขาก็ยังไม่เจอคนที่ถูกใจที่สุดทำให้เขาน่ะตัดสินใจร้องเพลงขึ้นมาและก็ไล่ชี้กลุ่มคนของริกไปเรื่อยๆและสุดท้ายก็จบตอนที่ไม้เบสบอลชี้ไปที่ทางเกลนจากนั้นพวกมันก็สั่งให้ลูกน้องลากตัวเกลนออกไปแม้แม็กกี้จะพยายามจับเกลนไว้แต่มันก็ช้าเกินไปอีกอย่างหนึ่งเธอก็กอดโซเฟียไว้เลยไม่สามารถทำอะไรได้ริกเห็นอย่างนั้นก็ลุกขึ้นมาก่อนตะโกนห้ามนีแกนแต่ว่านีแกนก็หันกลับมาตะคอกเขาแล้วก็บอกว่าตอนนี้เขา อยู่ท่ามกลางคนเกือบ50 คน ถ้าไม่อยากจะให้เรื่องมันแย่ไปมากกว่านี้ ก็ควรจะนั่งลง ซึ่งเขาเนี่ยก็ทำตามโดยที่เลี่ยงไม่ได้ จากนั้นนีแกนเนี่ยก็เดินเข้าไปหาเกลน ซึ่งเกลนเนี่ยก็พยายามจะขอร้องว่าอย่าทำอะไรเขาเลย แต่ว่าก็ยังพูดไม่ทันจบดี นีแกนเนี่ยก็ทุบไปที่หัวของเขาอย่างแรง จนลูกตาของเขาน่ะทะลุออกมา พอนีแกนเห็นอย่างนั้นเนี่ยก็ยิ่งสะใจฉันก็ยังเยาะเย้ยที่เกลนน่ะพยายามจะพูดอะไรออกมาทั้งๆที่ถูกเขาทุบสมองจนเละ จากนั้นเนี่ยก็เริ่มทุบตีซ้ำๆ จนทำให้กลุ่มของริกทุกคนร้องไห้ออกมาอย่างห้ามไม่ได้ และสุดท้ายหัวของเกลนเนี่ยก็รับแรงกระแทกไม่ไหว จนทำให้มันนั่นแหลกไม่มีชิ้นดี จนไม่มีใครเนี่ยจำหน้าเขาได้ หลังจากนั้นก็เดินเข้าไปหาริกพร้อมกับพูดจาเยาะเย้ย ซึ่งริกเนี่ยก็ทำได้เพียงแค่บอกว่าจะต้องฆ่าเขาให้ได้ แต่ว่าเขากลับไม่ได้กลัวเลยแม้แต่น้อย ฉันก็ยังบอกว่าถ้าริกทำอะไรเขาแม้แต่นิดเดียว บรรดาลูกน้องของเขาจะเป็นคนจัดการริกอย่างแน่นอน ดังนั้นริกเนี่ยควรจะหยุดคิดเรื่องนั้นได้แล้ว และก็รับข้อเสนอของเขาไป เพราะว่าตอนนี้โลกได้เปลี่ยนไปแล้ว และก็ยังบอกเขาด้วยว่าอีก1 สัปดาห์จากนี้ เขาจะกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งเพื่อจะมาฟังการตัดสินใจของริก ว่าแล้วเนี่ยก็พากันกลับไป โดยที่ทิ้งกลุ่มของริกนั่งมองศพของเกลนอยู่แบบนั้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง โปรดติดตามเล่มต่อไปครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนวันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวดีกับเพื่อนๆทุกๆคนได้ฟังกันนะครับ ว่าตอนนี้ช่องอ้วนน้อยซอย 2 ของเรานะครับ ได้เปิดบ้านรับสมาชิกแล้วนะครับ แบบ 35 บาทต่อเดือน ซึ่งเพื่อนๆจะได้กลายเป็นอสูรจันทราข้างแรม ที่ต้องคอยเก็บเกี่ยวประสบการณ์ความโหด ความสยอง เพื่อจะกลายเป็นอสูรจันทราข้างขึ้นในอนาคต อีกทั้งก็ยังมีอีโมจิของตัวละครแสบๆเนี่ยไว้ใช้งานด้วยหากใครที่อยากสัมผัสรสชาติของความโหดแบบจัดเต็ม ไม่มีการตัดเซ็นเซอร์ ไม่มีการเบลออะไรทั้งนั้น รีบๆเข้ามาสมัครเพื่อจะเป็นครอบครัวกับพวกเรานะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมจะได้มีค่ากาแฟ ที่จะได้มีแรงโดฟ และก็ทำผลงานให้กับเพื่อนๆน้องๆได้รับชมกัน ยังไงก็ขอบคุณที่ support กันมาตลอดด้วยนะครับ